อาจารย์ มีเรื่องครับข้องอยากคุยอะไรไหมหรือจากยังไง
มัน aftershock มากมัน shot feel มากเลยพี่ ผมบอกว่า
ก็เห็นอยากเจอไง
ก็มี พี่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ ผมก็ต้องมาให้พี่ว่าให้มัน ผมไม่รู้หรอกว่าจะลงเอยยังไงแต่ว่าผม ก็ อยากจะ เจอสักครั้งหนึ่งว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
นึกว่าอยากจะกรี๊ด
ไม่อยากจะกรี๊ดแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่นักข่าวหลายๆคนก็บอกแล้วพี่ทนายหลายๆคน ก็ถามผมจังเลยว่าฟ้องจริงไม่ฟ้องจริงในใจวันนั้นน่ะ ผม จะฟ้อง50 ล้านเนี่ยผมวาง200,000หรือประมาณนี้ใช่ไหมพี่ทนาย
ประมาณนี้ครับ
ถ้าฟ้อง100 ล้านเพิ่มไปอีก0.1ในความที่เรา มันมีอารมณ์ของทุกคนเพราะว่ามันออกหน้าสื่อไม่ใช่แต่หน้าสื่อน้องระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เคืองระดับหนึ่งแล้วแต่พอไปอีกหลายเพจหลายเพจมันทำให้เรารู้สะสมความจากที่เรานั่งสมาธิสวดชินบัญชรตลอดเนี่ย
ตะบะแตกเลย
มันตะบะแตกนะพี่คือแต่ในใจหนึ่งน่ะ ในใจเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายใครเราเคยเจ็บปวดเราเคยโดนกระทำบ้างเราเคยเป็นจำเลย
ครับ
ผมเคยขึ้นศาลหมิ่นประมาท7 ครั้งมันเจ็บปวดไม่อยากจะให้น้องหรือว่าถ้ามันไม่ถึงตรงนั้นน่ะเราชั่งใจตลอดผมไม่ได้เคยบอกว่าผมจะโป๊ะแช่ในวันพรุ่งนี้นะที่จริงถามว่าในใจใฝ่ธรรมเนี่ยมีนะครับว่า ถ้าน้องได้ สำนึกหรือว่าได้แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคในวันนั้นเราอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจในตัว แฟนเราอาจจะโมโหก็ทุกคนนะครับรักษาสิทธิ์เขาก็รักษาสิทธิ์ในความเป็นครอบครัวแต่ผมก็ยังไงในนี้ค่ายผมก็โดนย่ำยีจนอันนี้แล้วลำไยก็
ครับ
โบ๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยโบ๊ะบะอย่างเงี้ยมัน ก็เสียหายไปแล้วอ่ะมันเอาคืนไม่ได้น้องได้แน่ๆคือ2 ล้านไม่รู้จะไปฟ้องกันตอนไหนก่อนจะขึ้นศาลอุทธรณ์อีกไปฎีกาอีก วางศาลอีกแล้วจอผมก็จะมัวหมองอยู่จากสิ่งเหล่านี้แล้วคนที่จะต้อง เขาจะดังอ่ะคนที่จะจ่อคิวดังเรื่องปลาร้าไหทองคำผมจะจ่อคิวเป็นหนึ่งในน้ำปลาร้าขายดีผมก็ต้องเสียหายผมก็เลยต้องมองว่าถ้าไม่ฟ้องมาตรการป้องปรามแล้วมันจะเป็นยังไงหรือจะปล่อยผ่านแล้วเกิดมีคนอื่นมาทำรีดทรัพย์หรือมาเรียกร้องอย่างนี้อีกแล้วมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วนักร้องในค่ายผมก็จะขวัญเสียขวัญกระเจิงไปมันมีสองด้านในมุมนั้นว่าตกลงเราจะใช้พระเดชหรือจะใช้
ถูกชะลอย
อำนาจที่เรามีอยู่ในทางกฎหมายเนี่ยแล้วก็สู้ไปให้สุดซอยหรือได้ใช้ความเป็น ที่มีความจริยธรรม ผิดศีลธรรมลำไยผิดพลาดพลั้งเราไม่ได้แถลไปว่าลำไยไม่ได้ผิดนะเรารู้ว่าลำไยมีส่วนในการกระทำความผิด
ครับ
อันนี้คือการกระทำผิดได้สำเร็จไปแล้วเราเลยเยียวยาชดเชย ชดใช้ตามข้อตกลงนะครับ เราเลยบอกว่าที่เราจะฟ้อง20 ล้านนะเพราะว่าในสัญญาผมก็เพิ่งเห็นใน3 วันที่ผ่านมาก็เลยคิดว่าน่าจะฟ้องได้แค่20 ล้านด้วยซ้ำไป
อืม
โอเคงั้นผมอนุญาตคือผมถามแทนไหม ให้ผม
ดีครับพี่
ถามว่า
<laughs> ให้ผมถามแทนไหม
เพราะว่าพี่เป็นคนกลางกว่าครับ
ให้ผมถามให้แล้วกันนะอ่ะโอเค
เออ
ก่อนอื่นพี่ถามอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
คือ ผมอ่ะเป็นคนแมทช์ให้เองวันนี้ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้ คือผมเห็นทางพี่ประจักษ์ชัยเขาได้มีการพูดเมื่อวานว่าเขาก็อยากจะเจออยากให้โมเนี่ยเข้ามาคุยว่ามันจะเดินไปที่ทางไหนกันต่อถูกไหมฮะ
ครับ
มันจะได้เห็นหน้า การพูดคุยกันเนี่ยโทรคุยกันคุยผ่านรายการคุยผ่านคนนู้นคนนี้ ไม่มีประโยชน์หรอกครับ
มันไม่ได้เห็นภาษากายนะครับพี่
เจอกันเลยฮะตามองตากันเนี่ย จะเอายังไงเดี๋ยวว่ากันเนาะ นี่คือสิ่งผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่คุณประจักษ์ชัยต้องการในการที่โอเคคุยแล้วมองหน้ากันจะได้รู้ว่าเอายังไงในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้หลังจากจบรายการนะครับโมเนี่ย ขอโทษอาจารย์ประจักษ์ชัย ก่อนปิดรายการจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาเดินทางกลับเขาส่งข้อความมาหาผมพี่ขออนุญาตอ่านนะ
ได้ค่ะ
เขาส่งข้อความมาหาผมแบบนี้ เดี๋ยวนะ เขาส่งมาบอกว่า พี่หนุ่ม หนูอยากขอโทษอาจารย์ประจักษ์ชัยแบบเข้าไปขอโทษ กับท่านเลยพี่ว่าจะดีไหมคะ
อืม
บอกงี้นะ
ครับ
ผมก็บอกว่าดี ให้พี่พาไปไหม
อืม
ผมก็บอกไปแบบนี้นะฮะ เขาบอกว่าจะดีมากเลยค่ะแล้วก็ส่งเป็นรูปร้องไห้แล้วก็ยกมือไหว้มานะครับ
ครับ
แต่หนูไม่รู้ว่าพี่หนุ่มหรืออาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยจะสะดวกวันไหนอะไรยังไงส่วนหนูเนี่ยสะดวกทุกเวลาและทุกวันนะคะ
อืม
หนูอยากเข้าไป กราบขอโทษท่านในส่วนที่ ตัวหนูเองอ่ะอาจจะทำให้ท่านลำบากใจในบางเรื่อง
ครับ
จะได้คุยกับท่านด้วย
อืม
ก็ประมาณนี้
ครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าพร้อมโมพร้อมที่อยากจะมาเจออาจารย์ประจักษ์ชัยไหมเพราะพี่อ่ะจะนัดแกมาสัมภาษณ์วันนี้ เขาก็แจ้งมาว่าเขาพร้อม
อืมดี
เขาก็อยากที่จะมาเจออยากจะมาคุย
ค่ะ
ที่อยากจะมาเจออ้าวเชิญอยากจะพูดอะไรกับแก
ที่หนูมาวันนี้ค่ะหนูอยาก แสดงความจริงใจกับอาจารย์ว่า หนูไม่ได้ปล่อยอะไรให้ใครจริงๆแบบตามเพจอะค่ะ แล้วคือหนูลบไปหมดแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอโทษที่ เคยโพสต์อะไรที่แบบไม่ได้ไต่ตองอะค่ะ แบบทำให้อาจารย์แบบไม่สบายใจ แบบปวดหัว แล้วก็มีแบบ เวลาหนูโกรธหรือเสียใจอะไรเงี้ยค่ะหนูไปปรึกษาคนใกล้ตัว แล้วแบบ หนูพูดถึงเรื่องหนูกับบอสตลอดแต่หนูไม่เคยแบบไปว่ากล่าวอะไรพี่ลำไยเลยหนูก็บอกหนูแค่แบบบอกว่าโอเคคนที่บอสไปคบ คือคนนี้ ค่ะ
ในส่วนของเรื่องคลิปเนี่ย
แล้วหนู
หนูยืนยันเหรอว่าหนูไม่ได้มีการส่งไป ให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะมันจะ มีผลตามมาที่หลังกับทางฝั่งของตัวค่ายเขาหรืออะไรเงี้ยหนูคิดยังไงเรื่องนี้หนูยืนยันหนักแน่นหรือยังไง
ค่ะหนูยืนยันค่ะว่าหนูไม่ได้ส่งจริง ค่ะ
แล้วในส่วนของ การที่หนูเองเนี่ยได้มีการไปพูดเมื่อกี้ที่หนูพูดไปพูดกับคนใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักเนี่ยอันนี้คือข้อเท็จจริงมันประมาณแบบไหน
หนูก็พูดว่าหนูแบบเลิกกับบอสแล้วเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบอสก็แบบไปคบกับคนนั้น
ไปพูดให้เพจอื่นฟัง
พูดกับคนใกล้ตัวหนูค่ะ
และในเพจอื่นนี่มีพูดไหม
ไม่ได้พูดค่ะ
ในเพจที่มีการไปพูดคุยกับทางฝั่งของ ขออนุญาตนะฮะ ส้มโอ คนชื่อน็อตผู้จัดการหนูและหนูได้พูดไหม
หนูได้พูดค่ะเพราะว่าพี่น้อยเป็นผู้จัดการหนู
แล้วคุยกัน3คนในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุยกันในกลุ่มแบบปรึกษากันว่ายังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูได้มีการให้เขาลงเรื่องราวนี้ไหม
หนูไม่ได้ให้ลงค่ะ
เขาขอหนูว่าไปลงป่ะ
เขาขอค่ะแต่หนูไม่แน่ใจคือแบบเขาจะพูดเรื่องหนูกับบอสอย่างเดียวใช่ไหมหนูเลยบอกว่าก็อาจจะได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้พอ เรื่องมันใหญ่โต
หนูต้องพูดความจริงนะเพราะถ้าหนูไม่ได้พูดความจริงอะไรออกมาเนี่ย
ค่ะ
พี่เชื่อว่าทางเพจเขาก็ดูอยู่
ค่ะ
เขาอาจจะสวนหนูได้ท่านสิ่งที่หนูไม่ได้พูดความจริงออกไป
ค่ะ
อันนี้เพื่อความเป็นธรรมในทุกๆฝ่ายนะครับมันจะได้เคลียร์ให้จบอันไหนที่หนูรู้สึกว่าเราไม่สบายใจในการที่เรา ไปละเมิดความรู้สึกของอาจารย์เขาหรือไหทองคำเขาจะได้คุยตรงนี้ให้จบอันไหนไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำอันไหนทำก็บอกว่าเราทำ
ใช่ครับ
เรื่องมันมีอยู่เท่านี้เลย อาจารย์อยากจะรู้เรื่องอะไร ถามเขาได้เลยนะ
ก็มันเป็นสิ่งที่ผม จะเคลือบแคลงสงสัย
คาใจอยู่ครับ
ได้บ้าง นะครับได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นตัวคู่กรณีในข้อพิพาทนะครับวันนั้นเราคิดว่าเรารู้กัน4คนในจุดตรงนั้นมีพี่ชายน้องโมไปด้วยแล้วก็มีแฟนผมแล้วก็น้องบอสก็พอมันมีข่าวประเด็นออกมาอย่างนี้แล้วสิ่งที่แรกเราจะพุ่งตรงไปที่น้องเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่
ที่
เกินความคาดหมายที่ว่าเพราะว่าเรามีข้อตกลงอย่างนี้เอ๊ะแล้วคลิปตรงนี้ที่น้องมามันก็ไม่ใช่ว่าเรียกร้องหรือเสนอก็ได้นะไม่ต้องใช้คำว่าเรียกร้องทางนี้หรือว่าเสนอไปทางนั้นมันเป็นข้อต่อรองมันในการที่จะจ่ายเงิน2 ล้านแล้วก็ระงับข้อพิพาทในตรงนั้นเราก็ต้องเริ่มจากน้องก่อนว่าเฮ้ยพอมีข่าวอย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย ก็ต้องเริ่มมาสาว เรียบเรียงประเด็นมันก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องไปปกป้องสิทธิตัวเองซึ่ง แม้ว่าน้อง อาจจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในวันนี้นะครับมันก็ไม่ผิดหรอกครับ ผมก็ต้องสงสัยน้องก่อนเบื้องต้นแล้วเพจต่างๆก็ไปเล่นกระจายไปหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่สบายใจมันเสียหาย
ครับ
ทุกคนก็ฟังมาจากเพจทุกคนก็ได้ยอดวิวทุกคนก็โถมมาโถมถังมายิ่งความเป็น ศิลปินที่มีชื่อเสียงในกระแสของลำไยเนี่ยมันง่ายต่อการที่ทุกคนที่จะต้องมาโฟกัสที่ลำไยแล้วก็ค่ายซึ่งมันมีผลกระทบจริงๆครับ
หมายความว่าโมกำลังยืนยันว่าโมไม่ได้มีการไปมีอยู่เบื้องหลังใคร
ค่ะ
ให้มาโจมตีทั้งพี่ลำไยหรือว่าทางไหทองคำเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำอะไรอย่างนั้นเลย
ก็อย่างน้อยก็ให้น้อง แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าอย่างคำว่า ยูริอย่างเงี้ยเป็นใครติดต่อไปทางเพจที่เขาสงสัยว่าตกลงยูริเนี่ยเป็นใครอีกหรือว่าส่งไปให้แม่ของน้องบอสเนี่ย ก่อนหลังที่จะมีการเจรจาถ้ามีการเจรจาแล้วน้องส่งไปก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจรันวันที่ที่ส่งคลิปนั้นไปให้แม่ของน้องบอสใช่ไหมครับว่าได้ยุติจริงๆแล้วไม่ได้ส่งถ้าบอกว่า ได้ส่งไปให้แม่เพื่อที่จะ หาแนวร่วมเพื่อที่จะ บอกว่าบอสน่ะนอกใจหนูนะแม่เนี่ยไม่เชื่อดูสิอันนี้ยังพอให้คำ
มีเหตุผล
ยังมีเหตุผลที่ยัง
อืม
หลังจากนั้นแต่ถ้าชัดเจนว่าหลังจากที่น้องรับไป2 ล้านแล้วเพื่อที่จะยุติข้อพิพาทเนี่ยน้องไปเอาคลิปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นความผิดต่อบุคคลที่3ทันทีไม่ใช่ว่าแค่แม่กับลูกคือคนคนเดียวกันนะ
รับเงิน
มันก็เป็นคนที่3นะครับพี่หนุ่มครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจ อันนี้หนูเจตนาเจตจำนงของหนูเนี่ยคืออาจารย์เขาพยายามจะถามว่าไอ้สิ่งที่หนูส่งไปให้แม่ของบอสเนี่ย คือจุดประสงค์เนี่ยเป้าประสงค์ของหนูมันคืออะไร
หนูแค่ยืนยันว่าสิ่งที่หนูบอกแม่เขาเป็นความจริงอะค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่มีการทำบันทึกข้อตกลงแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ส่งแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ส่งเลยค่ะหนูลบวันนั้นเลยค่ะ
ลบต่อหน้าคุณแอนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลยที่เซ็นสัญญาเลยใช่ไหมครับ
ลบต่อหน้าบอสค่ะเพราะว่าแม่แอนไม่ได้ อยากจะดูอะไร
อ๋อในวันที่เจรจาคือแม่แอนเขาไม่ได้อยากจะดูอะไร
ค่ะเขาไม่ได้อยากดูอะไรแต่ว่า บอสก็รู้ว่าหนูเห็นอะไรอะไรเงี้ยบอสรู้ว่าหนูมีพอแยกกับแม่แอนมาหนูก็เลยลบให้บอสดูต่อหน้าค่ะ
อืม
อืม
อยากได้คำถามหนึ่ง
เชิญเลยครับ
บอกว่า มีการหลังจากได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วเราไป ใช้ชีวิตร่วมกัน
เออ
แล้วค่อยแบล็กเมย์ทีหลังเนี่ยมันเป็นใครใครก็ต้อง มันก็ต้องตั้งธงไปอีกว่าถ้าใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้ามันมีเหมือนกับเป็นประเด็นเปิดที่เราต้องนำสืบว่าถ้าเขา เหยียบย่ำเราหรือมีขบวนการคิดไว้ก่อนเหมือนกับตระเตรียมมันก็เป็นความผิดที่แบบว่า มันก็ไม่เหมาะสมที่จะ มาทำกับคนที่เป็นอย่างผมเนี่ยเป็นค่ายอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีความบริสุทธิ์ใจที่จะชดเชยค่าเสียหายเยียวยาในสิ่งที่น้องพอใจในวันนั้นได้จรดปากกาเซ็นไปแล้วมีพี่ชายเป็นพยานเงี้ยแล้ววันหนึ่งมาพูดออกรายการอย่างเงี้ยแล้วผมก็ต้องมานั่งคิดว่าโอ้โหเงิน2 ล้านเสียไปไม่ใช่ง่ายๆหามาทั้งชีวิต แล้วก็เราต้องมาโดนขบวนการอย่างนี้เหรอ อาจจะไม่ใช่ขบวนการทำต่อคนอื่นต่อไปนะแต่มันเหมือนเป็นการว่า มันมีการคิดไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับสมรู้ทีนี้ผมก็กับลำไยหรือว่าสิ่งที่ผมได้เยียวยาชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย สังคมก็จะมองว่าลำไยไปแย่งแฟนคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคาอยู่ในใจทั้งที่ความผิดอ่ะรู้ว่าน้องบอกว่าทำไมไม่เช็คให้ดีก่อนซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้นะว่า ใครคบกับใครแล้วมันนอกเหนือจากผู้บริหารค่ายที่จะต้องไปตรวจว่าเฮ้ยเด็กเราแดนเซอร์ไปคบกับคนนี้คนขับรถไปคบกับคนนี้มันเหนือที่ผมจะต้องไปตรวจทุกทีแล้วแม้แต่ลำไยก็ เขาบอกว่า น้องก็เลิกกันแล้วอย่างลำไยก็ ยังอยู่ในช่วงที่เขาใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วอย่างนี้เขาพักที่จะคุยกันกับคนนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ทราบหลังจากนั้นนะครับความส่วนตัว
แล้วไอ้เรื่องที่อาจารย์เขาพูดนี่ยังไงครับที่มีวันตะเตรียมวางแผน
ค่ะ เรื่องนี้คือไม่จริงเลยค่ะหนูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ไม่เคยรู้เรื่องว่า
ว่าจะมีการแบล็กเมย์หรืออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะว่าบอส ตั้งใจถ่ายคลิปมาเพื่อหรือว่าทำอะไรแบบเนี้ยหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลย
บอสเขาบอส ทำไมถึงไม่คิดงั้นจริงๆเหรอ หรือไง
ก็ในรายการที่พี่พูดในรายการพี่ว่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพอได้รับเงิน 2ล้านนะครับ
ได้เงินสักก้อนหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปใช้ชีวิตด้วยกันแล้วค่อยแบ็
อ๋อที่หมายถึงว่าที่จะหนีไปเนี่ยเหรอ
คเมย์ทีหลัง
ที่
ใช่ค่ะ
คุณพูดไหม
ไม่ได้พูดค่ะ
อ่า
แล้วทำไมบอสถึงหยิบเอาประเด็นแบบนี้ขึ้นมาพูดได้อะครับ
หนูคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบ ทางลง
ของเขาเหรอครับเขาเต้าเรื่องขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะหนูไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นแน่นอน หนูไม่เคยคิดเลย ค่ะ
ก็ มันก็เป็นเอาตรงนะฮะมันก็เป็นแค่คำพูดของคนทั้งสองคนซึ่งมันไม่ได้มีหลักฐานอะไร
ค่ะ
นะฮะทางนี้ก็ไม่มีหลักฐานว่าหนูไม่ได้พูดจริงทางนู้นก็ ไม่สามารถที่จะมีหลักฐานได้ว่าเราไปพูดจริงมันก็ยังก้ำกึ่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
พี่มองไงอ่ะเชิญ
ก็ มันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย คนที่เสียหาย เป็นเหยื่อจริงก็คือลำไย ผมนี่คือในนามของ ต้นสังกัดก็เสียหายอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า มันเอาอะไรคืนไม่ได้เงินที่ให้ไปก็ด้วยความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเงินที่ผม advance ให้กับน้องทางค่ายเนี่ย advance ให้กับ
บอส
บอสนะครับต้องทำงานใช้หนี้เราก็ว่ากันไป แต่ภาพลำไยที่ล่องลอยไปไม่ว่าจะเป็นภาพจริง ในภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสั้นยาวหรือเป็นภาพ AI หรือเป็นภาพคนหน้าเหมือน ชัดเจนโบ๊ะบะ ก็มีกระจายไปใน TikTok ซึ่งเหนือการควบคุมสิ่งที่ผมทำได้หรือลำไยทำได้ก็คือ ทำใจ และก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นต้องอยู่กับมันให้ได้อยู่กับปัญหาแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นเครื่อง สลายความเจ็บปวดลงไป
อืม
มันเอาคืนไม่ได้ครับเงินถ้าตอนนี้ถ้าผมจะไปเรียกร้องน้องคืน2 ล้าน ก็มันในข้อตกลงมันก็ต้องไม่ต้องนำสืบด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าพ่อน้องยินยอมว่าถ้าเปิดเผย
เขาก็ยอมจ่ายพี่อีก20
ก็ยอมจ่าย20
ล้าน
ล้านแต่ในเมื่อน้องมายืนยันว่าน้องไม่ได้เผยแพร่ แล้วจะไปเอาอะไรล่ะครับตอนนี้ก็ต้องนำสืบกันอีกนะครับก็เห็นใจว่าแล้วหลายบุคคลหลายกระแสข่าวก็บอกว่า อาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นผู้ใหญ่ในวงการแล้วอย่าไปรังแกเด็กเลยนะครับอาจารย์บางมหาลัยก็บอกว่าที่จริงมาตรฐานของผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนละลานเงินไม่มีหาได้ผมมาจากติดลบนะ
ครับ
ผมมาจากบ้านนอกเนี่ยผมไม่ได้มี ฐานะทางการเงินอะไรนะมาเรียนรามก็จบไปเฉยฉะนั้นผม ชิวๆมากผมไม่ได้ไปเรียกร้องเอาเงิน2 ล้านหรือ20 ล้านเพื่อมาตั้งตัวนะมันเป็นเกียรติภูมิของค่ายถ้าผมไม่เชือดไก่ให้ลิงดูในอารมณ์ที่เมื่อวานเนี่ยถ้าน้องต่างคนต่างอยู่ยังไงผมคงเชือดแน่นอน ยังไงก็เชือดแพ้ชนะไม่เป็นไรเอาฮา
แต่ฟังน้องสัมภาษณ์แล้วของขึ้น
คือผม เมื่อของขึ้นคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ย
ของขึ้น
ไม่ได้นะมันมีการยั่วยุถ้าน้องพูด อีกแบบหนึ่งเราได้คุยกันแล้ว
ครับ
ทุกอย่างเราเข้าใจในเหตุผลเนี่ยเราก็ยังซอฟลงมาได้ใช่ไหมพี่ก็เหมือนกับที่ผมเปิดช่องให้ตลอดเลยว่า
ครับ
ถ้าน้องได้เจอกับผมหรือว่า ได้ต่อสายมาคุยว่าที่จะพูดคุยกันบ้าง เราไม่ได้เคยรู้จักกันนะน้องโมนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้คุยกันด้วย
ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคยเจอแล้วในวันเจรจาผมเพิ่งมารู้หลังจากนี้เมื่อ3 วันที่แล้วเนี่ยที่มีข่าววันแรกเลย นะครับ
อืม
<chuckles> จะคุย
อยากจะพูดอะไรอีกไหม
อืม
อยากพูดค่ะ
อยากเชิญฮะเชิญได้เลยพูดได้เลย
จริง
เชิญเลยครับน้อง
เนาะ
ๆคือจริงๆหนูเตรียมของมาด้วยอะค่ะ
หนูเอาอะไรมา
เตรียมอะไรมาน้อง
ก็ นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อแล้วหนูเดินไปทางนู้นเลยดีกว่าลูก
ขอ ได้
โอ้ย
ผมไม่รู้
อาจารย์ คือ
โอ้ยมันต้องคุกเข่าเลยเหรอ
คือ อาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบ เด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมา เคลียร์ลงมา แบบ มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะ แล้วคือ
โอเค เข้าใจ
อืม
หนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะ
ครับ
หนูรู้ว่าอาจารย์แบบ เป็นยังไงอะค่ะแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบเนี้ยค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ กลืนทั้งเลือดและก็กลืนทั้งน้ำตา เพื่อ มันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบงแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่อวานนี้ผมยังดุดันอยู่ยัง พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง เหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ เกิดประโยชน์อยู่แล้วอาจารย์
ดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็จริงๆ
<chuckles> มา
<laughs> แหม
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
คือ
เขาอยากตอนแรก
กูทำมาต้อง 2-3 วันเหนื่อยแทบตายไม่หลับไม่ได้นอนจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับพี่ ก็พี่ประจักษ์อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ให้อภัยเด็กมัน
คืออย่างนี้นะครับคือผมแยกเป็นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคุณจะเข้าใจในมุมมองที่ผิดกันไป คือวันนี้ถ้าที่ผมจับประเด็นได้เนี่ยคือหนูยังคงยืนยันในสิ่งที่หนูกำลังขอโทษอาจารย์เพราะว่าหนูขอโทษในกรณีที่ว่าตัวหนูเองอาจจะทำบางเรื่องที่ทำให้อาจารย์ไม่สบายใจกับค่ายไม่สบายใจ
ค่ะ
แต่หนูยังยืนยันใช่ไหมว่าไอ้คลิปพวกนี้หนูไม่ได้เป็นคนส่งไปให้ทางเพจต่างๆหนูยืนยันนะฮะมันไอ้การขอโทษครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิป
หนูยืนยันค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแบบอะไรหนูขอโทษในสิ่งที่หนูรู้สึกไม่สบายใจที่หนูทำลงไปแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ไม่สบายใจ
อืม อืม
ในสิ่งที่หนูแบบหนูทำลงไปจริงๆก็คือแบบโพสต์อะไรพวกเนี้ยค่ะ โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของหนูอะค่ะที่หนูโพสต์ลงไป
อืม
ค่ะ
ในมุมของอาจารย์เอง
ก็
เรื่องของ ยังมีคงติดใจอะไรยังไงไหมหรือว่าคิดว่าคืออันนี้มันต้องแยกอย่างนี้นะฮะ คือเพื่อความเป็นธรรมอ่ะผมบอกอย่างนี้ก็ไอ้เรื่องของการขอโทษขอโพยมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดยังคิดว่ามันมีประเด็นค้างคาใจที่จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายในการดำเนินการต่อเป็นสิทธิ์ของอาจารย์นะฮะผมเชื่อว่าทุกคนก็เคารพสิทธิ์ของแต่ละคน
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวโมเองก็ต้องยอมรับสิทธิ์ถ้าเขายังคิดว่าเขาต้องดำเนินคดีต่อไปคือเพื่อความเป็นธรรมของทุกๆฝ่ายมันไม่ใช่ว่าขอโทษกันตรงนี้แล้ว
จะจบเรื่อง
มันไม่ใช่มันอาจจะจำเป็นที่โอเค อาจารย์ยังจำเป็นต้องดูต่อไปหรือวันนี้ให้มันจบตรงนี้แต่ถ้าเกิดมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการหรือไงอาจารย์ก็ต้องบอกให้มันชัดเจนนะ
ก็คงจบแบบแมนๆนี่แหละพี่เพราะว่า
อืม
ไปสืบสาวราวเรื่องไปต่อจากนี้ก็คงจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับผมมันเจ็บจนจุกอ่ะต้องขอโทษ
ครับ
อาจจะเป็นน้ำตาของลูกผู้ชายที่ผมไม่เข้มแข็งตลอดนะ
อืม
ผมไม่จำเป็นต้องเสียน้ำตาก็ได้แต่ มันเป็นทั้งชีวิตที่ผมสร้างมา ลำไยมันก็พลาด นะก็ผ่านไป หลังจากนี้ก็ทำงานนะครับก็ไม่มีอะไร ก็น้องก็จะได้ตั้งใจทำงาน
อืม
ผมยอมคืนเลือดเอง ทั้งลำไยทั้งไหทองคำก็ต้องเดินต่อไป
ค่ะ
ผมยอมเจ็บยอมเสียน้ำตาออกรายการนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้อง ผมเป็นอัศวินด้วยผมเป็นนักรบด้วย นักรบต้องมีบาดแผล แต่ว่า มันมีภาพเนี่ย ฝังอยู่ใน YouTube ตลอดชีวิต มันก็เจ็บปวด ก็ให้มันผ่านไปนะก็เข้าใจขอบคุณพี่หนุ่มที่ทำให้มันลงเอยดีๆหลายๆอย่าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเพียงแต่ว่าผมมาแค่มองว่า ในใจผมก็ไม่คิดว่าจะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยุติการจะฟ้องร้องอะไรกันผมไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นผมคิดแค่ว่าโอเค
ให้ขอโทษกัน
แค่เขาขอโทษกันถ้าเกิดคุณก็จะขออยากจะขอโทษอะไรตามที่หนูอยากขอโทษหนูก็ขอโทษแต่ผมก็ไม่คิดว่าอาจารย์จะใจกว้างถึงบอกถึงขนาดว่าโอเคงั้น
ใช่ครับ
ไม่ฟื้นปล่อยหาตะเข็บแล้วช่างมันผ่านไปอะไรเงี้ยโอเคผมไม่คิดถึงขั้นนั้นจริงนะฮะโอเคอาจารย์แบบนี้ก็โอเค ถ้ามันจบตรงนี้ได้ก็โอเคแต่ว่าหนู อาจจำเป็นต้องเป็นหูเป็นตา ให้กับทางฝั่งของไหทองคำเขาด้วยเพราะ
ค่ะ
มันก็มีความเดือดร้อน
ค่ะ
นะในมุมหนึ่งนะฮะต้องบอกแบบนี้ ทีเนี้ยหลายคนกำลัง พุ่งประเด็นที่เรื่องไอ้ของยูลงยูริอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมบอกอย่างนี้อาจารย์จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเหตุผลทับซ้อนผมได้มีการอธิบายไว้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของคำว่ายูริมันคืออะไรกันแน่เนี่ยไปย้อนหาในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ผมไม่อยากเล่าต่อมันเหมือนกับเรื่องเขาจบตรงนี้แล้วไปเล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปกระพือขึ้นมาอีก
อ๋อครับ
ผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะแต่ถ้าอยากจะรู้ก่อนหน้านี้มันคืออะไรเรื่องของยูริเนี่ยนะที่อาจารย์พูดไปฟังในเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อกี้ผมอธิบายไว้ นะแต่ตรงนี้มันพอมาจบแล้วผมก็คงไม่พูดอะไรพูดอะไรไม่ได้แล้ว
คงไม่ต้องย้อนกันไปแล้วล่ะครับพี่
ประมาณแบบนั้น มันคงทำอะไรต่อไม่ได้แล้วล่ะ ดำเนินรายการต่อไม่ได้แล้ว มันต้องจบแล้วเพราะไม่งั้น มันพูดไปเดี๋ยวมันก็บรรยากาศมันจะเสีย เอาอย่างนี้ ผมเชื่อว่าวันนี้ สื่อมวลชนน่ะ พี่น้องสื่อมวลชนของผมเนี่ยมารอกัน2 วัน 2 คืนแล้ว ไม่ได้สัมภาษณ์ทั้งบอส ไม่ได้สัมภาษณ์ทั้งโม
โม
เป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองคนจะลงไปร่วมกันแถลงข่าวข้างล่างพร้อมกันแล้วให้สื่อเขาได้มีการเป็นพยานในการพูดคุยกันสองคนดีไหม
อืม ดีนะครับผมว่า
ดีไหม
ก็ได้ครับพี่หนุ่มครับ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะโอเคสื่อเขาจะได้ทั้งสองคนนี้ไม่งั้นมันผมเข้าใจว่าสื่อบางทีเนี่ยพอมานั่งในรายการอ่ะเอาตรงๆคือบางครั้งเนี่ยเขาจะตัดภาพของเราไปออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
ให้เขาได้ใช้ภาพของทั้งสองคนเอง
ก็คำถามของเขาด้วยครับ
แล้วก็คำถามของเขาเองดีกว่า
ครับ
มันน่าจะเป็นสิ่งที่คือทุกคนควรจะต้องได้กับข่าวนี้มันไม่ใช่แค่ตรงโหนกระแส
ครับ
นะยังไงผมขอหน่อยละกันลงไปให้เขาสัมภาษณ์กันหน่อย
ค่ะ
นะฮะเนาะโอเคก็ประเด็นนี้ก็คือจบตรงนี้ สิ่งหนึ่งผมจะบอกงี้ครับบอกว่า หลายคนพยายามจะบอกว่า ทำไมไม่ฟ้องทำไมไม่ฟ้องทำไมไม่ฟ้องฟ้องสิฟ้องผมขออนุญาตแบบนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทน ของคนที่รู้จักลำไยกันแล้วกันนะ คือผมอยากจะ ขอความเห็นใจตรงนี้นิดนึงว่า บางคนไม่ได้เคยขึ้นศาล คุณจะไม่เคยรู้เลยครับว่าการขึ้นศาลเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ แล้วยิ่งขึ้นไป ในฐานะที่เป็นเรื่องราวของความขออภัยคำนี้นะฮะเฉาโฉ
ครับ
เป็นเรื่องความเฉาโฉ เวลาคุณขึ้นไปต่อให้คุณจะอยู่ในฐานะจำเลยหรือในฐานะโจทก์ก็ตามแต่ ไม่สนุกเลยครับ โจทก์ขึ้นไปต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่โจทก์กำลังฟ้องจำเลยอยู่เนี่ย ข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหน คุณต้องแสดงข้อเท็จจริงออกมา แล้วแน่นอนครับทนายฝ่ายของจำเลย จำเป็นที่ต้อง ไล่ซักค้านทางฝ่ายของโจทก์ที่ไปฟ้อง เรื่องราว
ยิ่งกระพือ
มันยิ่งกระพือมันยิ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงรับไม่ได้อะครับ
ครับ
เวลาเขาไล่ซักค้านกันในชั้นศาล ไม่สนุกครับและผมเชื่อว่าเรื่องนี้ คนที่ถูกซักค้าน คือลำไย
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นน่ะ ให้มันผ่านไปเถอะครับ ผมเองก็เคยพลาดนะ เรื่องราวในชีวิตผมและผมก็เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะมีเรื่องพลาดแบบนี้ก็แต่เอาเรื่องพลาดของผมเรื่องพลาดของลำไยเรื่องพลาดของโมเรื่องพลาดของทุกคนนะเอามาเป็นตัวอย่างฮะแล้วก็อย่าให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นกับชีวิตคุณ นะฮะอันนี้คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันก็คงจะต้องพูดได้แค่ตรงนี้จริงๆนะครับส่วนเรื่องของบอสหลายคนบอกบอสลอยตัวหรือเปล่าบอสเองก็จำเป็นที่ต้องมีบทลงโทษอันนี้ผมฝาก นะฮะเพราะว่า1บอสถูกให้ออกจาก ไหทองคำแน่นอน นะครับจะไม่ได้อยู่ในบริษัทไหทองคำนะครับก็คือเขาต้องมีหน้าที่ต้องไปหางานทำอื่นๆหรือจะมีบทลงโทษอะไรต่อไปหรือเรื่องของทางคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ฝากทางฝั่งของอาจารย์ดูเรื่องนี้ด้วย นะครับ โอเคส่วนทางนี้ถ้าเกิดว่าต่อไปมันมีประเด็นอะไรที่มัน ไม่ถูกไม่ควรออกมาเนี่ยหนูรู้ใช่ไหมว่าหนูจะเป็นเป้าแรก
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ก็ยังมีสิทธิ์ที่ใช้สิทธิ์ของเขาได้อยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
ตามข้อกฎหมายที่มีลงบันทึกข้อตกลงเอาไว้
ค่ะ
ตามนั้นไหมอาจารย์
ครับ
อยากรู้เลยเชิญฮะ
ก็น่าจะจบได้อย่างนี้แหละครับไม่เป็นไร ผมก็จะต้อง เข้าใจนะครับ อยู่กับปัญหา ผมเจอมา 3-4 วันพร้อม นอนไม่หลับมันเป็น ปกติของผมแล้วผมไลฟ์สดผมก็สนุกสนานในบุคลิกที่ผมเป็นคนร่าเริงกันแล้ว แต่มีอะไรที่มันช็อต feel หรือ aftershock ผมก็ต้อง
ใจมันไม่ค่อยสบายนะครับ
มันไม่สบายครับ
มันไม่ค่อยสบาย
ผมต้องอยู่กับมันให้ได้น้องสำนึกในสังคมไทยอ่ะ การที่ขอโทษมันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกับการให้อภัยแล้ว
ครับ
ผมเป็นลูกผู้ชายก็ต้องเจ็บก็ต้องกลืนก็ต้องยอมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าน้องทำดีที่สุดแล้วผมก็ทำดีที่สุดในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดของลำไยนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยให้ลำไยมาแสดงความรับผิดชอบ ขอโทษออกสื่อแถลงข่าวอะไรก็เรื่องของส่วนตัวของลำไยไปแต่ผมก็ปกป้ององค์กรผมได้แค่นี้ทำดีที่สุดแล้ว